ตำนานรักเขาสามมุก เชื่อว่าหลายคนคงได้มีโอกาสไปเที่ยวหาดบางแสน แวะดูลิงที่เขาสามมุกแล้วใช่ไหมคะ กินอาหารทะเลอร่อยๆก่อนกลับบ้าน แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ที่มาของตำนานรักอันลือลั่น ที่ได้กล่าวขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของคนชลบุรี วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมตำนานรักเขาสามมุกกันนะคะ ตามตำนานได้เล่าเอาไว้ว่าเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา ทะเลบางแสนและเขาสามมุกยังไม่มีชื่อปรากฏ มีเพียงแต่ตำบลอ่างหิน ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลอ่างศิลา มีเจ้าของโป๊ะหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามกำนันบ่าย มีลูกชายชื่อว่าแสน และห่างออกไปจากตำบลอ่างหิน มียายและหลานสาวอาศัยอยู่ด้วยกันคู่หนึ่ง ซึ่งหลานสาวมีชื่อว่าสามมุก สามมุกและยายอาศัยอยู่เมืองปาสร้อย เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลง สามมุกก็ได้มาอาศัยอยู่กับยาย จนกระทั่งเติบโต สามมุกมักจะชอบมานั่งดูหนุ่มสาวและเด็กที่มาวิ่งเล่นว่าวอยู่ริมเชิงเขาเป็นประจำ และมีเพื่อนที่คอยหยอกล้อก็คือลิงป่าที่ลงมาจากเขาแถวนั้น ในขณะที่สามมุกกำลังนั่งเล่นอยู่ก็มีว่าวตัวหนึ่งได้ขาดลอยลงมาตกอยู่ตรงหน้าของเธอ เธอจึงได้เก็บว่าวตัวนั้นเอาไว้ โดยแสนได้วิ่งไล่ตามว่าวที่ขาดลอยมา ทำให้แสนกับสามมุกได้รู้จักกัน และแสนได้มอบว่าวตัวนั้นให้กับสามมุกเป็นที่ระลึก หลังจากนั้นทั้งสองคนได้พบกันเรื่อยมา จนเกิดเป็นความรักขึ้น และได้สาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนี้ว่าทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิจนิรันดร์หากท่านใดผิดคำสาบานนี้จะต้องมากระโดดหน้าผาตายตามกัน โดยแสนได้มอบแหวนวงหนึ่งให้กับสามมุก เมื่อกำนันบ่ายทราบเรื่องเข้าก็เกิดความไม่พอใจ โดยแสนได้ขอร้องผู้เป็นพ่อให้ไปสู่ขอหญิงสาวที่ตนเองรัก เหตุนี้ยิ่งทำให้กำนันบ่ายไม่พอใจมากขึ้น จึงกักบริเวณแสนทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่ได้พบกันในที่สุด กำนันบ่ายได้ไปสู่ขอลูกสาวคนทำโป๊ะให้กับแสน และได้กำหนดพิธีแต่งงานขึ้น ข่าวนี้แพร่กระจายไปถึงหูของสามมุก เมื่อวันแต่งงานของแสนมาถึง เมื่อแขกเริ่มทยอยเข้ามารดน้ำสังอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว แสนก้มหน้านิ่ง กระทั่งมีน้ำสังที่หลั่งลดลงมาพร้อมเอาแหวนให้แสน แสนจำได้เป็นอย่างดีว่าแหวนวงนี้เป็นของสามมุก เมื่อแสนเงยหน้าขึ้นก็เห็นสามมุกวิ่งออกไปแล้ว ทั้งนี้แสนได้คำนึงถึงคำสาบานที่เคยไว้ให้แก่กัน จึงได้รีบไปที่เชิงเขา แต่ก็ปรากฏว่าสามมุกได้ขึ้นไปบนหน้าผาแห่งนั้น และได้กระโดดลงหน้าผาเสียชีวิตแล้ว เมื่อแสนเห็นเช่นนั้น จึงตัดสินใจกระโดดตามคนรัก ชาวบ้านต่างพากันเศร้าสลดใจเป็นยิ่งนัก ต่างพากันสาปแช่งกำนันบ่าย หลังจากนั้นกำนันบ่ายได้ถวายถ้วยชาม และสิ่งของต่างๆ มาไว้ที่ถ้ำแห่งนี้ และได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่า เขาสามมุก และส่วนชายหาดที่อยู่ติดกัน เขาก็ให้ชื่อว่าหาดบางแสน เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งรักทั้งสอง จนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านต่างพากันลือว่าตอนกลางคืนจะเห็นร่างหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าผานั้น จึงได้ช่วยกันสร้างศาลนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นที่สิงสถิต และให้เป็นที่เคารพรักสักการะแก่ชาวบ้านและชาวประมงเป็นอันสืบมา เมื่อเวลาออกจากทะเลไปหาปลา มักจะจุดประทัดบนบาน ขอให้ได้ปลากลับมาเต็มลำ และอย่าได้ต้องเจอกับพายุ เมื่อเจอกับพายุกลางทะเลแล้ว ยิ่งต้องจุดธูปบนบานแก่เจ้าแม่ ขอให้เจ้าแม่สามมุกคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตราย และก็สำลิดผลเรื่อยมา คนท้องถิ่นชลบุรี ก่อนจะออกจากทะเลหาปลา มักจะเซ่นไหว้ศาลเจ้าแม่สามมุก ด้วยมะพร้าวอ่อน ขนมเปี๊ยะ และผลไม้ ส่วนแม่ค้านั้นจะบนบานมะพร้าวอ่อน ขนมครกว่าวพวงมาลัย ก็สำลิดผลเรื่อยมา หากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบนไม่ให้โดนเกณฑ์ทหาร หรือเรื่องขายที่ดิน เรื่องสำคัญต่างๆ มักจะบนบวช บนเป็ด บนหัวหมู บนไก่ และหนังกลางแปลงก็มี ละครลำก็มี เคยมีคนบนให้จับได้ใบดำ จะได้มาแก้บน โดยการเดินจากอำเภอเมืองชลบุรี มากับเจ้าแม่สามมุก ก็สำเร็จมาแล้ว บริวารของเจ้าแม่สามมุก คือลิงที่อาศัยอยู่บริเวณเขาสามมุก หากมีใครรังแกลิง หรือมาจับลิงไปจากเขา จะเกิดอาเพศต่างๆ ทำให้เดือดร้อนกันไปทั้งครอบครัว เล่ากันว่าเคยมีผู้มาจับลิงที่เขาสามมุกไป เพื่อประโยชน์อันใดไม่แน่ใจ แต่พอมาไม่กี่วันต้องนำลิงมาคืน ฉะนั้นหากใครมาเที่ยวดูลิงที่เขาสามมุก อย่าได้คิดจะจับลิงไปนะคะ เพราะว่าหากท่านจับลิงไปแล้ว แล้วนำกลับมาคืน ลิงจะไม่สามารถเข้าฝูงได้ จะต้องนำมาเลี้ยงไว้ที่ศาลก่อน เพื่อให้ลิงทั้งฝูงมาเล่นด้วย จนทำให้สัตว์นั้นมีกลิ่นเดียวกัน ถึงจะเข้าฝูงได้ แต่หากท่านนำลิงมาปล่อยเลย ลิงทั้งฝูงจะลุมกัดจนตาย เรื่องที่เราเล่ามาเป็นเพียงคำบอกเล่า หรือเสียงเล่าลือกันมาเท่านั้นนะคะ หากชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ